คนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยนะ เป็นคนที่ มีความแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนเกิดเจ็ดวัน บางคนบอก เข้าใจง่ายๆได้ไหมอาจารย์อึกถึกทนไง <laughs> เออใช่ คนเกิดวันเสาร์นี่แข็งแกร่งที่สุด อึดถึกทนที่สุดที่สำคัญก็คือ คนเกิดวันเสาร์นะ ตั้งแต่ช่วงเกิดมาจนถึง สิบขวบเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เลี้ยงง่ายนะ คล้ายกับว่า เขาเป็นโรคเป็นอะไรกันไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่เด็กเกิดวันเสาร์ ถ้าจะเจ็บก็เจ็บเลยแต่ไม่ป่วยเจ็บเช่นอ่าสมมติอ่าไปเจออะไร อุบัติเหตุแบบเจ็บโน่นเจ็บนี่แต่ว่าไอ้กระสอบกระแสเนี่ยไม่ค่อยเป็นนะส่วนมากนะส่วนมากไม่ค่อยเป็น ทีนี้เนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยของเกิดวันเสาร์นะจะเป็นเด็กที่ พูดน้อยต่อยหนัก <laughs> ถ้ามองในแง่ของ เป็นเด็กใช่ไหม มีเพื่อนมาแบบว่า คอยลองของเนี่ย ไม่พูดเยอะนะลงมือเลยตุ้ม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เรียกต้องขึ้นห้องปกครองสมัยนี้ยังมีอยู่แบบขึ้นห้องปกครอง <laughs> คนเกิดวันเสาร์ก็จะเป็นคนที่ใจถึง ไม่พูดเยอะแต่ลงมือทำให้เห็น ทีเนี้ย พอโตมาเป็นวัยรุ่นนะ ช่วงนี้สำคัญ พอเข้าตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดขวบ นะ ไปจนถึง โน่นเลยยี่สิบเก้า โอ้เป็นช่วงวัยรุ่นเลยใช่ไหม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้านี่เป็นช่วงที่ แตกเนื้อหนุ่มแตกเนื้อสาวนะ แล้วก็ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าร่ำเรียนคือในยุคจากนี้ไปในอนาคตเนี่ยนะ ในการ เรียนน่ะมันอาจจะไม่ได้ ต้องมา ชัดเจนอ่าเป็นระยะเวลาที่เท่ากับที่เราเคยเรียนมา ประถมหกปี มัธยมหกปีมหาวิทยาลัยสี่ปีอะไรอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น ต่อไประยะเวลาของการเรียนรู้ว่ามันอาจจะย่นย่อหรือมันอาจจะยืดหยุ่น ให้สามารถที่จะเรียนรู้กันไปได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวโลกเรามันก็จะเปลี่ยนไปเองแหละ แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ช่วงสิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า จะเป็นช่วงที่เขาเก็บเนื้อเก็บตัว เรียนรู้นะสิ่งที่ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็อยากจะทำมาหากินเองอ่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วแกร่งมากพอด้วยที่ตัวเองจะทำได้ คนวันเสาร์เนี่ยนะ ถ้าจะต้องเจอกับอะไรที่มัน ยากลำบากหนักเหนื่อยอ่ะ เขาจะทนได้เขาจะเฉยๆกับมันเขาจะ อยู่สู้มัน จะไม่ท้อใจง่าย แต่ปัญหาคือ บางทีอ่ะ เขาไม่ได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่นะ จะว่าไปตามตรงเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงสิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้าอ่ะ หลายคนได้โอกาสแต่คนวันเสาร์ไม่รู้เป็นไง คนที่อยู่รอบข้างเขาเหมือนกับถ้าพูดตรงๆคือ ไม่เห็นคุณค่าไม่ให้โอกาสเนี่ย บางทีก็เกิดความน้อยอกน้อยใจบางทีก็ เกิดความรู้สึกที่ว่า เขาเลยไม่เอาใครอะเราอยู่ของเราคนเดียวดีกว่า ก็ให้เปิดหูเปิดตาบ้างเพราะว่าจริงๆแล้ว โอกาสของเราอ่ะวันเสาร์จ๋า โอกาสของเราอ่ะ มันก็มักจะมาพร้อมกับ คนที่เขาเห็นคุณค่านั่นแหละ แล้วการที่คนจะเห็นคุณค่าได้อ่ะ ก็เพราะเราได้ไปโชว์หน้าโชว์ตา ไปพูดไปจาพบกับคนบ้างอย่าไปเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไป แต่อาจารย์ว่านะถ้าดูจากดวงนะ โน่นนะพออายุเต็มยี่สิบเก้าอ่ะ ไปจนถึงสี่สิบนั่นแหละมันนึกจะเป็นช่วงที่คนเกิดวันเสาร์อะ ได้แบบเปิดหูเปิดตานะได้ไปพบไปเจอผู้คนบ้างช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พอได้สังคมใช่ไหม มันจะเริ่มมีลู่ทางแนวทางในการที่จะทำงานนะทำธุรกิจ ทำการงานใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกมีชีวิตชีวาดีทำนองนี้ ดังนั้นถ้าหากว่า เราเป็นคน วันเสาร์นะ แล้วเราอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบนะเปิดหูเปิดตาไว้ เหมือนกับว่า เขาเรียกนะ เปิดใจเออมันเริ่มจะเปิดใจอย่างพวกเราคนเราพอเปิดใจเสร็จใช่ไหมไอ้ตาสองข้างเนี่ยมันก็จะมองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยมองมันไง บางที เราลองเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนลักษณะของการใช้ชีวิตน่ะ เราอาจจะไปรุ่งเรืองในอีกทางหนึ่งก็ได้นะคนเราอ่ะตั้งแต่เกิดจนตายมันไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้อง อยู่ที่เดิมทำสิ่งแบบเดิมเหมือนเดิมเหมือนที่คนวันเสาร์ชอบทำ พอเราเปลี่ยนมาเราอาจจะถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ภายในสี่สิบอาจารย์คิดว่าคนเกิดวันเสาร์ว่าน่าจะได้ค้นพบตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอสี่สิบถึง ห้าสิบเอ็ดอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันเสาร์เนี่ย จะได้ เจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่รู้สึกมั่นคงจริงๆแล้ว อันว่าใครที่อยู่ในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นยี่สิบเก้าถึงสี่สิบนะ หรือว่าสี่สิบถึงห้าสิบเอ็ดเนี่ยมันต่างกันคือยี่สิบเก้าถึงสี่สิบนะ จะว่าไปมันก็ เหมือนกับ แค่ซ้อมๆพวกเรา ซ้อมๆที่จะเปิดประสบการณ์ชีวิต ให้เราได้ได้คิดนะ ได้ทดลองอย่างที่อาจารย์พูดอะลองผิดลองถูกคือคำว่าลองผิดลองถูกไม่ได้พูดไปอย่างนั้นนะในการลองแน่นอนมันจะเกิดขึ้นทั้งทั้งความ ผิดซึ่งมันไม่ใช่ไม่ชอบไม่ work ความถูกอ่าความถูกนี่ก็แปลว่า มันถูกมันดีมันใช่มันชอบมัน work ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ายี่สิบเก้าสี่สิบลองทำเลยแล้วแล้วมันไม่ใช่ก็เป็นบทเรียนไม่ต้องไปเก็บมาเป็นความหลังฝังใจมากนะเกิดวันเสาร์ต้องคอยเตือนกันอย่าไป คิดอะไรที่มันเหมือนกับว่าผ่านไปแล้ว แต่ถ้าอะไรที่มันดีเอามาต่อยอดพัฒนาปรับปรุงเป็นเป็นธุรกิจเป็นการงานเป็นชีวิตใหม่อย่าเอาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตมาตัดสินคนที่อยู่ปัจจุบันหรือคนในอนาคตเนี่ยให้ดูตามเนื้อแท้ความเป็นจริงนะจะสอนอย่างนี้อยู่เสมอ ทีนี้ไม่ว่าเราอ่ะจะอยู่ในช่วงชีวิตไหนก็แล้วแต่ เสริมดวงชะตาได้วิธีการง่ายๆนะถ้าใครที่เอาฉันจะเอาตัวรอดคนเดียวไม่ยาก ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์ทำยันที่เรียกว่ายันมหาเศรษฐีส่วนบุคคลยันส่วนบุคคลหน้าตามีนะ อาจารย์จะเอาชื่อสกุลน่ะมาลงในแผ่นยันที่มีอักขระเรียกทรัพย์รับโชค พร้อมกรอบทองสวยงามอ่ะเพื่อเสริมการเงินให้มีเงินไหลมาเทมาอุดรอยรั่วทางการเงินแล้วก็ให้ได้ตั้งตัวเป็นมหาเศรษฐีแต่ถ้าใครอ่ะ มีคู่อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ดี ไม่มีบุคคลที่สามเข้ามา แล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกันแบบนี้นะ ให้ใช้ยันคู่รักมหาเศรษฐีวิธีการคือส่งชื่อสกุลของเรากับคนรักมาให้อาจารย์ คู่กัน แล้วอาจารย์จะเอามาลงในยันแล้วเขียนอักขระเรียกทรัพย์รับโชคใส่กรอบสวยงามแบบนี้เพื่อให้เราไปตั้งไปวางไปบูชา หิ้งพระห้องพระหรือที่เก็บเงินถ้าเป็นบ้านเป็นร้านก็หันหน้าออกนะเพื่อดึงดูดเงินเข้ามานะ ป้องกันมือที่สามแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์แล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกัน แต่ถ้าใครที่ถึงขั้นที่ว่าอาจารย์ เราต้องการเสริมดวงชะตาชั้นสูงสุดเลยแต่โบราณน่ะท่านให้ทำเช่นนี้ให้นำเอาชื่อสกุลเนี่ยมาลงในกะลาตาเดียว ซึ่งกะลาตาเดียวนี้เนี่ย อาจารย์เนี่ยจะบอกว่าข้างหน้าเป็นรูปพระราหูซึ่งเป็นเทพที่กุมลัคนาอาจารย์แล้วจะให้พรพลิกดวงกลับดวงให้ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำรวยกันแล้วข้างหลังเนี่ยนะก็จะเป็นตารางที่เขาเรียกว่าจักรราศีจักรราศีเนี่ยเขามีเอาไว้ให้อาจารย์ผูกดวงการผูกดวงคือการคำนวณว่าดวงชะตาเนี่ยมีดวงดาวอะไรบ้างแล้วก็ลงเข้าไปในตารางนี้ หลังจากนั้นนะอาจารย์ก็จะสวดเจ็ดวันเจ็ดคืนนะเพื่อให้ดวงเราเนี่ย รุ่งเรืองร่ำรวยแล้วหลังจากนั้นน่ะดวงชะตาเราก็จะถูกยกขึ้นไปไม่ว่าปีไหน จะเป็นปีชง ใกล้ๆจะถึงแล้วใช่ไหม ไม่ว่าปีไหนดวงเราจะตกก็จะถูกยกถูกพยุงขึ้นมาได้เมื่อไหร่ที่ถึงจังหวะดีๆเราอ่ะจะได้รับโชคลาภมหาศาลดังนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราว่าอยากจะเสริมดวงระดับไหนหรือ อยากจะเสริมแค่คนเดียวอาจารย์ขอ ร่ำรวยคนเดียวพอเอากะลาตาเดียวให้ผมให้หนูคนเดียวหรือบางคนบอกว่าไม่ได้ เราต้องร่ำรวยนะ ไปกับคู่ของเรากับคนรักของเราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้น ใครที่อยากได้แบบไหนก็ขอให้แจ้งอาจารย์ให้ชัดเจนนะเพราะการเสริมดวงชะตาชั้นสูงนั้นน่ะอาจจะทำไม่ได้ทุกคนหรอก แต่อาจารย์จะเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสครอบครองกันทุกๆคนเพราะตั้งใจไว้แล้วว่า ให้พวกเราได้เจออาจารย์เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มจากการได้ปลดหนี้ปลดสินก่อน แล้วตั้งตัวได้แล้วก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ขอให้พรที่อาจารย์ให้ไว้นั้นนะสาธุรับไว้ ได้มีโอกาสส่งชื่อส่งสกุลมาให้อาจารย์นะเสริมดวงชะตาอยากได้ระดับไหน วัตถุประสงค์ของเราก็คือความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตน่ะทำตามศรัทธาทำตามพลังที่เรามีทำตามความมั่นใจแล้วขอให้ความมั่นใจในบันดาลความสุขความสำเร็จร่ำรวยกันทุกคน